วันนี้ก็เป็นข่าวดีของครอบครัวนะคะก็ศาลก็ อนุญาตให้พี่เตยได้ประกันตัวออกมาสู้คดีต่อนะคะจากนอกเรือนจำเนาะกลับมาสู้คดีที่บ้านก็ได้กลับมาหาลูกแล้วค่ะ
ค่ะ อืม สิ่งที่เรามีการนำเสนอกับศาลไปมีอะไรบ้าง
ก็ เอกสารหลักฐานในการอย่างแรกเลยคือหลักฐานเรื่องคดีก่อนเลยนะคะที่เราโดนกล่าวหามาทั้งหมดเนาะแล้วก็เอกสารหลักฐานที่เราสามารถนำมาใช้ก็ครบถ้วนนะคะตอนนี้นะครับแล้วก็ อย่างที่ทราบกันเลยครับก็เราให้ศาลได้อนุญาตในการให้พี่เตยติดกำไล EM
ค่ะ
แล้วก็เรายื่นพาสปอร์ตให้ด้วยนะครับก็แล้วก็ยื่นเงินสดหลักเอ้ยยื่นเงิน5 ล้านบาทครับ
ค่ะศาลได้เงื่อนไขอะไรบ้างไหมคะกับการปล่อยตัวชั่วคราว
ห้ามออกนอกประเทศครับแล้วก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับพยาน
อ๋อ
รายงานตัวใช่ครับก็จะมีอยู่แล้วก็ พี่เตยยังอยู่ในคดีนะคะยังอยู่ในกระบวนการการสู้คดีอยู่เหมือนผู้ต้องหาคนอื่นๆเลยเพียงแต่ว่าวันนี้ก็ได้กลับบ้านมาสู้คดีต่อ
การรายงานตัวนี้ก็ต้องทุกๆเท่าไหร่ครับ
เท่าที่ทราบตอนนี้นัดน่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมปีหน้านะคะ
จะมีการรายงานตัว
แต่จะมีน่าจะศาลน่าจะมีการเรียก
รายงานตัว
ทุกๆ30 วันในการรายงานตัว
หลังจากศาลมีคำสั่งแล้วอะค่ะใบเตยได้พูดอะไรไหมคะ
ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยค่ะเพราะว่ามีคำสั่งก็ร้องไห้ดีใจกันแล้วก็แล้วเราผมก็ต้องมายื่นเอกสารต่อ
จริงๆวันนี้เราค่อนข้างเครียดเลยเหมือนกัน
เครียดมากวันนี้ลุ้นมากๆเพราะว่า ทนายของลูกทั้งสองคนทั้งตัวพี่จิ้งแล้วก็พี่เฟิร์นเองเมื่อวานเราประชุมกันแบบอย่างเครียดมากแล้วก็เราพี่จิ้งทำทุกอย่างแบบเต็ม max เต็มสูบมากๆเลยแบบ คือถ้ารอบนี้ไม่ได้ยื่นประกันตัวลูกก็ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงแล้วอะ